สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ สวัสดี YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจนะฮะ ในคลิปนี้นะครับพามารับชมนะครับงานถอนตอนะฮะ ถอนตอยางนะครับสร้างสวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมอยู่ภายในเก๋ง เจ้า Cat สามสองสาม จี ซี นะครับ New Logo นะฮะ กับงานแปลงเจ็ดสิบไร่นะครับ ของคุณกิ่งนะฮะ ขอบคุณสำหรับ การไว้วางใจนะครับ <laughs> เรียกใช้ทีมงาน ไกลเลขนะครับ ต่อยางใหญ่นะครับใหญ่มากนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็ครึ่งกว่าแล้วนะฮะ ใกล้จะความเป็นจริงแล้ว ใกล้จะถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ก็ เราถอนไปแล้วก็เผาไปด้วยนะครับตามตูด เพราะว่าทางเฮียเจ้าของเขาสั่งเอาไว้ เพราะว่าบางทีนี่คือจังหวะมันฝนแรงอะไรเงี้ยก็เผาไปด้วยนะครับ แล้วเวลาเราเดินกลับหรือว่าเดินกลับหรือว่าเดินมาทำงานช่วงเช้าแล้วก็เขี่ย รวมกองนะครับมันก็จะได้ ไหม้ไปด้วย ก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่า น้องๆหรือพี่ๆหรือว่าชาวรถขุดนะฮะ หรือว่าเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เรียกว่าชื่นชอบนะครับชื่นชอบภายในเก๋ง เพราะว่าหลายๆคนนี่คอมเมนต์เข้ามาว่าดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับในเก๋ง ได้เห็นถึง การทำงานของรถขุดนะครับหรือว่า มุมมองภายในเก๋งที่ใครหลายๆคน เห็นแล้วคือแบบแหมสมัยเด็กๆเนี่ย เป็นอะไรที่ใฝ่ฝันนะครับอยากจะ ขับนะฮะ แต่ไม่มีโอกาสนะครับ เราก็ถ่ายทอดนะครับมุมมองนะฮะมุมมองของคนขับ นะครับ แล้วก็สมรรถนะนะฮะของรถขุด การทำงานของรถขุดนะครับ รุ่นใหม่ๆนะฮะ หลายๆคนก็อยากจะดูนะครับ ภายในเก๋งทุกๆค่าย ทุกๆยี่ห้อนะฮะ ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาส ก็จะถ่ายให้ชมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าค่ายไหนนะฮะ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาขอพูดถึง การขับรถขุดแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรดีนะฮะ บางทีก็คอนเทนต์อาจจะ <laughs> เพราะว่าถ่ายบ่อยๆบางทีก็มันคิดไม่ออกว่าจะพูด เกี่ยวกับอะไรดีนะฮะ ก็การทำงานนะครับ การขับรถขุดมันก็ไม่ได้ยากนะฮะ ไม่ได้ยากนะครับ มันก็แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ สำหรับมันยากง่ายมันก็อยู่ที่งานนะครับ อย่างงานหลวงหรือว่างานพวกงาน อ่า บริษัทอะไรเงี้ยมันก็ ถ้างานง่าย ถ้างานง่ายสำหรับเราที่ไม่เป็นงานนะครับ ใครที่ขับเป็นแล้วไม่เป็นงานเนี่ย ถ้าระบบงานหลวงหรือว่าระบบงานบริษัทเนี่ย มันจะมีหลายคนนะครับ <coughs> อย่างคนที่เก่งๆเนี่ยเขาก็ให้ไปทำงานที่มัน <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม พอดีไม่สบายนะฮะ อย่างคนที่เก่งๆเขาก็จะให้ไปทำงานที่มันใช้ฝีมือเยอะหน่อยนะฮะ คนที่ ไม่เก่งประสบการณ์มีน้อยก็จะไปทำงานที่มันง่ายๆนะฮะ ส่วนที่จะเป็นเร็วหรือจะเป็นช้ามันอยู่ที่ความเอาใจใส่ของเรานะฮะ ความมุมานะ เอาใจใส่นะครับ พยายามของเรา เวลาสอนเวลาอะไรก็ฟังนะครับ อย่ารั้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าสอนอีกทางไปอีกทางอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็เก่งช้านะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์สอนหรือว่า คนที่เก่งสอนเนี่ย ก็พยายามฟังหน่อยนะฮะ คนสอนก็ต้องแบบ ใจเย็นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมัน มันไม่ได้ดังใจเหมือนที่เราคิดหรอกนะ เพราะว่าคนเป็นกับ คนไม่เป็นเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ อย่างคน คนไม่เคยผ่านประสบการณ์ คนไม่เป็นเนี่ย กว่าจะสอนกว่าจะเข้าใจเนี่ยมันยากนะครับ สอนได้หลายรอบนะฮะ เพราะฉะนั้นบางคนนี่คือคนที่ อย่างคนที่สอนเขาเนี่ยก็ต้องมี เรียกว่าใจที่เย็นนะฮะ ใจที่เย็น ใจเย็นๆ ถ้าสอนแบบ เล่าเหตุการณ์อย่างละเอียดเนี่ยมันก็ ก็จะพอทำได้นะ คนที่คนที่เราฟังนะฮะ แต่ถ้าสอนไปด้วยใช้อารมณ์ไปด้วยการพูดเนี่ย คือไม่ไม่ไม่พูดให้มันหมดอะคือแบบพูด สอนใช้อารมณ์นะฮะ คือไอ้คนที่รับฟังเนี่ยก็ มันก็จะงงๆนะฮะ มันก็ไม่เข้าใจนะครับ เอางั้นเวลาเราสอนเขาเราสอนให้มัน ละเอียด ถี่ถ้วนนะครับ พูดให้มัน เรียกว่าให้จบนะฮะ <coughs> แต่ถ้าคนที่รับฟังนะฮะ ทางยังทำไม่ได้อีกก็ ก็ อาจจะหลายรอบหน่อยนะฮะ อาจจะต้องพูดหลายรอบหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม แต่เชื่อว่าเชื่อว่าประสบการณ์นะมันสอนเราเองนะฮะ วันเวลานะครับ ประสบการณ์การทำงานนะมันสอนเราเองนะฮะ บางครั้งนี่อาจารย์เนี่ยเขาก็ได้แค่บอกแนวทางนะฮะ แนวทางปฏิบัติ แนวทางการทำงานให้เราฟัง ซึ่งเราก็มีหน้าที่รับฟังไปนะครับ เป็นความรู้เพิ่มเติมฮะ หรือว่าเป็นเกร็ดความรู้ <coughs> ที่เราจะต่อเติม ไปวันข้างหน้านะฮะ แต่ว่าเก่งไม่เก่งก็อยู่ที่ตัวเราเองนะฮะ ถ้าเราใส่ใจถ้าเราตั้งใจนะครับ ก็จะเก่งได้เร็ว แล้วก็งานมันก็จะสอนเราเองถ้าเราพยายามนะ แรกๆอาจจะโดนด่าหน่อยนะครับ อาจจะโดนด่าหน่อย อาจจะเอ่อ โดนด่าโดนบ่นหรือว่าโดนดูถูกหน่อย แต่เราต้องพยายามนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งมาง่ายๆฮะ คนที่เก่งๆนี่เขาก็ ผ่านเรื่องแบบนี้มาเยอะนะฮะ <coughs> โอ้ย <coughs> ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะมีเสียงไอปะปนกันไปนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไม่ได้ตัดออกนะฮะ เพราะว่า <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยหลังๆมาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะฮะ เพราะว่า พูดก็เสียงไม่มีนะครับ ไอต่างหาก เดี๋ยวจะสร้างความรำคาญนะครับ ก็เลยเดี๋ยวถ่ายลงหน่อย เดี๋ยวจะลืมนะฮะ <coughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ